สวัสดีจ้า คุณป้าป้าทีมงานหอบสาสุผู้สุคน ของอีหลาน้องเนี้ยดีนาได้อจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของมือวานตอนค่ำๆหกโมงถึงหนึ่งทุ่มอีหลา มาเล่นอยู่สนามเด็กเล่นจ้า อีแม่พาอีหลาไปเลาะอยู่สุสานไปถ่ายรูปดอกไม้ ไปถ่ายวิวดอกไม้ แล้วก็อีแม่ก็พามาเล่นสนามเด็กเล่นจ้า พอจะมาหอดสนามเด็กเล่นอีแม่ก็ย่างกุ้น อีหลาก็ย่างกุ้นกุ้นเลยจ้า มื้อนี้คนออกมาเล่นหลายหลายๆเด้อป้า ลากะ โอ้ยกะเล่นน้ำหมูแน่บ่เล่นน้ำหมูแน่ บางคนก็มาเล่นน้ำลา บางคนก็บ่มาเล่นน้ำลา ลากะเล่นมาโยกนี่ละจ้า ลากะเล่นมาโยกคนเดียวม่วนเสยละจ้า มื้อนี้นี่ อากาศดีเด้ ตอนค่ำๆอ่ะ คนก็พาลูกหลานออกมาเล่นหลายหลายเด้ป้า อีแม่ว่ามีเวลาก็เลยพาหลาออกมาเล่น หลาก็มาเล่นให้มันซุ่มซ่ำปอดให้มันสดชื่นปอดคักๆก่อนเด้อหลาก็เล่นขี้ดินกำขี้ดินทรายวานทวนทวนเลยแล้ว พุ่นน่ะแม่ มีเท่าอันนึงเพิ่นพาลูกเพิ่นมาเล่นแล้วแม่พุ่นน่ะเพิ่นอยู่รถลูกเพิ่นมาอยู่พุ่นน่ะโอ้ยเพิ่นก็ยกมือบายบายใส่หลาอยู่พุ่นน่ะ ลาก็เหลียวเห็นจักรยานคันนี้ล่ะ ลาก็อยากได้เด้พุ่นน่ะโอ้ยลาก็อยากได้เถอะวะ
หมู่หมู่หั่นล่ะ เพิ่นก็สิมาเล่นนี่ล่ะลูก หมู่หมู่หั่นล่ะ
ลาแล้วว่าพ่อใหญ่อันนี้เล่าละดีเนาะเล่าละเอาลูกเล่ามาเล่นอยู่สนามเด็กเล่น ลาก็สิงตาเบิ่งเพิ่นเด้พุ่นน่ะโอ้ย ลาก็แอคท่าให้อีแม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอบักคักสิถ่ายก็ฟ้าวถ่ายได้อแม่เอ้ย นั่นนั่นนั่นลาวก็ฟ้าวอยู่ลูกแล้วไปแล้วสิไปจองซิงซาไปขี่ซิงซาโอ้ยลาเขาว่าพ่อใหญ่นี่เล่าก็ดีคักเนาะป้าเนาะคนจังไหนมาดีแต่พุ่นน่ะมื้อนี้คนก็ออกมาหลายๆคักเด้ส่วนมากสิเป็นแต่ต่างดาวคือลานี่ล่ะ
หมู่หั่นล่ะลูกหมู่ก็ไปเล่นติล่ะ ก็ไปเล่นติล่ะลูกหมู่ หมู่หั่นล่ะลูกไปเล่นนำกัน หลาไปเล่นนำหมู่ไปลูกไปคนเก่งไป
ช่วงที่ลาไปเล่นนำหมู่หลายๆอีแม่บ่ได้ถ่ายให้เด้อจ้าอีแม่ย่านมีปัญหาที่หลัง ข้างหลังลานน่ะก็สิเป็นกระโจมไม้ สำหรับให้คนมาฝึกเข้าค่ายเป็นการฝึกเข้าค่ายโอ้ยคนหลายคักลาเล่นจักวางจะข้าวแล้วก็สิเมื่อแล้วล่ะจ้า อีแม่ว่าเล่นแล้วก็เมื่อนะลุงเนาะ อีแม่ว่า มาเล่นโดนเติบคักแล้วพุ่นน่ะทางเมื่อบ้านล่ะมันก็สวยคักเด้อป้า สีเขียวจากสนามหญ้า มีสีดอกไม้สีเหลืองสีแดงเต็มเลยช่วงนี้อีหลาก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะ อีพ่อว่ามีเพื่อนมาหาหลาอยู่บ้านพุ่นน่ะเพื่อนหลาเพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของหลารุ่นพี่สี่เดือนก็มาเล่นนำหลาพุ่นน่ะเธอเธอให้ฉันเล่นนำแน่เธอมาเล่นอยู่บ้านฉัน ลูก หลากะสิต้อนรับเซี่ยวหลาก็เนอะจ้าหลาสิไปเอาบักแอปเปิ้ลบักกล้วยบักขนมเค้กพ่อ บักขนมปัง เอามาต้อนรับซิวก่อนอีแม่ก็เฮ็ดปอเปียไว้ อีหลาก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าที่มาเบิ่งอีหลาให้ อีหลาก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจังไดดีใจหลายช่วงมีเวลาอีแม่ก็อ่านคอมเมนต์คุณป้าทีมงานหอบสาทุกๆผู้ทุกๆคนให้หลาฟัง ลาฟังแม่อ่านลาก็ยิ้มเปยเปยเลยล่ะจ้า เดี๋ยวเอาเอาไอ้ซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะคลิปหน้าลาสิมาใหม่